สวัสดีทุกคน วันนี้มาทำน้ำชุบไคร้กันนะ ทุกคนดูน้ำชุบไคร้ ก็ทำการ หั่นไคร้พริกกระเทียมหอมนะ แกะให้เรียบร้อยนะ แล้วก็ใส่ในครกตำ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 กันเลยนะ ใส่ปลาจริงจังลงไปสักหิดนึงหรือว่าเยอะก็แล้วแต่ทุกคนชอบนะ แล้วก็ตำตำตำได้เลยนะ พอตำละเอียดตามที่ต้องการแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปในทะนะ พอร้อนแล้วก็เจียวเคยนะทุกคน เจียวเคย เจียวให้หอมฉุยทั้งบ้านเลยนะ แล้วก็ใส่ไคร้ที่ตำลงไปนะ ใส่น้ำพริกที่เราตำละเอียดเรียบร้อยแล้วลงไป แล้วก็ผัดผัดผัดโคเรโคเร ผัดคนคนให้เข้ากัน แล้วก็เอาไข่ไก่ใส่ลงไปนะ จะเป็นไข่ไก่หรือหมูสับก็ได้นะ แล้วก็ปรุงนะ ปรุงก็ง่ายๆ เลยนะ ชูรสกับน้ำตาลสองอย่างนะทุกคนนะ เกลือหรือน้ำปลาไม่ต้องใส่แล้วนะ เพราะว่าเคยเค็มอยู่แล้ว แล้วก็ผัดให้แห้งตามที่ต้องการเลยนะ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะทุกคน อันนี้คือชอบประมาณนี้นะ จะผัดให้แห้งกว่านี้ก็ได้นะ เรียบร้อยแล้วนะทุกคน ขอบคุณค่ะ